ดียามสายๆพี่น้อง ไปไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกันบ้านเรา เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านก่อนเด้อหมู่สามได้มื้อนี้พี่น้อง ก่อนจะไปก็เอาภาพนกเขามาฝากพี่น้องกันนะเห็นบ่ อาดนั่นอยู่เทิงปลายไม้นะพี่น้องกำลังฟักไข่ เนี่ยเห็นแต่หัวตอดปอดเห็นบ่ เห็นแต่หัวตอดปอด อันนี้ซูมให้เบิ่งสุดแล้วครับเนี่ย เห็นบ่ นั่นกำลังฟักไข่ เห็นไหม ตอดปอดตอดปอด อืมเห็นเฮาเพิ่นก็หลบเด้ เดี๋ยวสิขึ้นหลังคาถ่ายให้เบิ่งครับมื้อใดเพิ่นออกลูกกัน บักฮุงกำลังงามไปเนาะ ย่างลัดโคกลัดป่าไปบ้านเฮา ไป เลือกตั้งทำหน้าที่ของ ลูกบ้านเนาะครับเนาะ ทำหน้าที่ลูกบ้านต้องมีการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ ไปผู้ใด ฮู้ตัวว่ามีสิทธิ์มีเสียงก็ไปใช้เด้อพี่น้องเด้ออย่าปล่อยให้ สิทธิ์ขาดนะครับ เฮ้ยไปแล้วบ่นี่ เห็นแต่ไก่ กับรถ คนไปไสวะ เจือก็บ่ถอดอีกโอ้ ตัด ตัด เฮ้ย
เออ
ว้าย บ้านไปไส บ่ไปง่ายบ่เดี๋ยวนี้
ไปไส
ไปเรียกผู้ใหญ่บ้านตั่ว
เว้ยสี่โมงพุ่น
ก็สี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้
มา
สี่โมงแล้วเด้
สี่แล้วบ่
แต่แนวแก้มีบ่
บ่มีแล้วยังอีกสี่โมงเลย
ว่าก็ ก็สี่โมงเนาะสิว่าจักโมงซั่นน่ะ เรียกเบิดแล้วบ่
บ่มีเขาก็เทขวดว่า
บ่โอ้ยที่มาเมื่อวานนี่ <laughs>
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ซื้อหยังเกาะข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เปิด <laughs> กินข้าวต้มบ่
เอาเดี๋ยวเราตกกินข้าวเหนียวมากิน
ติ เอากินละ อีละ โอ้ เป็นตาแซ่บ ไปเรียกก็บ่ยากเอาผู้เดียวเนาะ
เรายกมือว่ะ
<laughs> บ่แล้วเขาเจ้าก็สิมีออกมาอบรมมา ชี้แจง ฮะ
เขาเรียกตั้งแต่เรียกว่าบ่ายสามเนาะ มันลงคะแนน มันก็ยังไม่เรียกบ่ายสามเจ้าก็จะไป เขาลงมาเรียกอยู่น้ำไก่เขาอยู่ ยังบ่ทันได้น้ำไก่ตัวนี้อยู่
บักขามส้มบ่นี่ให้ต้นขามหวาน
ขามหวานเนี่ย
ขามหวาน
เราหาบ่ได้บำรุงมันก็เลยเป็น
โอ้ หวานตา หวานตา อืม ขาม หวานตาตัวนี้ พอดีกิน อืม